เดี๋ยวเอา Berserk ก่อนนะ คุยแล้วเริ่มเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อนนะ ใช้ใบธาตุอะไรไม่ต้องใช่ไหม ตายอยู่แล้วใช่ไหมฮิตเดียวอ่ะ อัดแต่ของ damage เลยใช่ปะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง เอ บี ได้มาแล้ว โอเค คุยแล้วเริ่มเลยใช่ไหม มาดิ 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 เดี๋ยวรู้ ขอสักฮิตละยี่สิบล้านได้ป่าวะ โอ้ ไม่ทันแน่เลย เฮีย ทีละหกล้านเหรอ ทำไมมันเบาจังอะ ตื่นเลยได้ไหม หกล้านตกวิละสามสิบล้าน สามสิบ ไม่พอดิ โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง ลุกสู้เลยครับ เอา เอา แต่นี่คือตายแล้วใช่ไหม บอสจบแล้วใช่ไหม ถ้ามีบัฟอย่างอื่นน่าจะเร็วขึ้น นี่ว่าตกทีละเจ็ดล้านห้า ตกฮิตละเจ็ดล้านห้า คูณห้าเข้าไปเจ็ดห้าสามสิบห้า ตกวิละประมาณสามสิบห้าล้าน ไม่นับเบิ้ล ได้แค่นี้แหละ แล้วก็ตื่น เรียบร้อยคือจบแล้วนะ เออต้องคุยจบดันใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกัน <laughs> เออ ก็ได้อยู่นะ จบอยู่ แล้วเราต้องคุยจบยังไงอ่ะ ออกยังไงอ่ะ แต่ว่าผมตายดิ ออกซ้าย อ๋อ พอตายแล้วมันจะได้ปะวะ เควสมันจะผ่านปะ อ๋อ ผ่านอยู่ ออก อ่า จบอยู่